โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็มาแนะนำสองกองนะครับด้วยสถานการณ์ของความผันผวนของตลาดหุ้นทั่วโลกนะครับเราก็มองว่าการกระจายการลงทุนนะครับแล้วก็การซื้อถือยาวๆเนี่ยน่าจะได้ผลประโยชน์นะครับแล้วก็น่าจะดีกับนักลงทุนในวันนี้นะครับในส่วนแรกนะครับเรื่องของ outlook ก่อนครับเรามองว่าเรื่องของฝั่ง ยู เอส เองเนี่ยก็อาจจะมีโอกาสหรือความเสี่ยงที่เกิดขึ้นเรื่องของ recession ได้นะครับทุกท่านเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยราคาสินทรัพย์นะครับโดยเฉพาะเรื่องของ cryptocurrency นะครับกองทุน อาร์ เค นะครับหรือว่าหุ้นเทคต่างๆเนี่ยก็มีการปรับตัวลงค่อนข้างเยอะนะครับประมาณสัก ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ year to date นะครับอันนี้เนี่ยมันก็อาจจะเป็นสัญญาณนะครับว่าอาจจะเกิดเป็นวิกฤตอีกรอบหนึ่งนะครับคล้ายๆกับ .com นะฮะวิกฤต .com ในช่วงปี สองพัน สองพันสอง นะครับสิ่งที่ทำให้นักลงทุนกังวลในวันนี้นะครับก็คงเป็นเรื่องของการขึ้นดอกเบี้ยของเฟดอย่างเร่งตัวนะครับล่าสุดเนี่ยก็มีการขึ้น ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างสูงมากในรอบ สี่สิบ ปีนะครับในรอบ สามสิบ ปีนะครับแล้วก็เงินเฟ้อเนี่ยก็ค่อนข้างสูงในรอบ สี่สิบ ปีเลยนะครับทางฝั่งของ ยู เอส เอ นะครับก็เลยมองว่าประเด็นดังกล่าวเนี่ยก็อาจจะชี้นำไปสู่เรื่องของ recession ที่เกิดขึ้นได้นะครับคราวนี้เองถ้าเรามองไปในอดีตนะครับการเกิดตัว inverted yield curve นะครับก็คืออัตราพันธบัตรรัฐบาล สิบ ปีนะครับที่น้อยกว่าอัตราพันธบัตรตอบแทนรัฐบาลรัฐบาลครับของอายุ สอง ปีนะครับก็จะเป็นสัญญาณว่าอาจจะเกิดตัว recession ขึ้นได้ในอนาคตนะครับในปีนี้เองนะเราเห็นเหตุการณ์เรื่องของ inverted yield curve เนี่ยมาสัก สองถึงสาม ครั้งแล้วนะครับเราก็คิดว่าอาจจะเป็นความเสี่ยงจุดนั้นนะครับอย่างไรก็ดีนะครับเรื่องของตัว inflation ก่อนนะครับ inflation เนี่ยถ้าดูชาร์ตทางด้านซ้ายมือนะครับก็จะเป็นตัว world economy weighted inflation นะครับเป็นการรวม inflation นะครับถ่วงดุลน้ำหนักตามขนาดเศรษฐกิจของประเทศต่างๆทั่วโลกนะครับแล้วก็พบว่าตอนนี้เนี่ยสูงประมาณสักเกือบๆ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเหตุผลหลักสองตัวนะครับเป็น driver หลักก็คือเรื่องของราคาน้ำมันดิบที่ค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็เรื่องของตัวราคา food ราคาอาหารที่ค่อนข้างสูงเช่นกันนะครับซึ่งก็เป็นที่มาจากเรื่องของวิกฤตรัสเซียกับยูเครนนะครับอันนี้เองก็เป็นปัจจัยกดดันนะครับแล้วก็ทำให้นักลงทุนเนี่ยค่อนข้างกังวลในวันนี้นะครับคราวนี้เองนะครับถ้าเรามาดูในส่วนของกลยุทธ์การลงทุนนะครับสิ่งที่เราแนะนำนะครับก็เรามองว่าตั้งแต่วันนี้จนถึงปลายปีนะครับก็ยังมุ่งเน้นในการลงทุนในสินทรัพย์ที่มี quality นะครับหรือเรียกว่า quality growth นะครับก็คือเป็นสินทรัพย์ที่มีลักษณะการเติบโตในระดับปานกลางนะครับแล้วก็มีความมั่นคงของธุรกิจแล้วก็รายได้นะครับเพื่อรองรับความเสี่ยงหรือปัจจัยผันผวนที่จะเกิดขึ้นได้นะครับส่วนการลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความผันผวนต่ำนะก็ถือว่าเหมาะสมนะครับหรือว่าสินทรัพย์หรือหุ้นที่มีขนาดใหญ่ market cap large cap big cap นะครับก็ถือว่าน่าสนใจในช่วงนี้เหมือนกันนะครับนอกจากนั้นเองนะครับเรายังแนะนำว่าให้แนะนำลงทุนนะครับไปกระจายเป็นการกระจายตัวการลงทุนนะครับไปในหลากหลายสินทรัพย์แล้วก็หลากหลายประเทศทั่วโลกนะครับก็น่าจะช่วยสร้างพอร์ตให้มีความเหมาะสมเพื่อลดความผันผวนความเสี่ยงที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็สามารถสร้างผลตอบแทนที่เหมาะสมได้ด้วยนะครับอย่างไรก็ดีนะครับถ้ามันเกิด recession ขึ้นมาจริงๆโดยเฉพาะทางฝั่งของ ยู เอส นะครับแล้วก็ถ้ามันกระทบไปสู่ตลาดหุ้นทั่วโลกเนี่ยเรามองว่าตรงนี้เองเป็นโอกาสนะครับทุกวิกฤตมีโอกาสนะครับเรามองว่าให้เป็นจังหวะเข้าซื้อหุ้นทยอยเข้าซื้อหุ้นนะครับแล้วก็เราเชื่อว่าการทยอยเข้าซื้อหุ้นเนี่ยแล้วก็ถือไปหกเดือนหนึ่งปีแล้วก็ถือไปยาวๆเนี่ยแน่นอนมันมันต้องช่วยสร้างผลตอบแทนได้แน่นอนนะครับ คราวนี้เองนะครับเราก็เลยแนะนำสองกองทุนนะครับเป็นสองสไตล์ครับกองทุนแรกเนี่ยจะเป็นกองทุนเปิด Principal Property Income เพื่อการเลี้ยงชีพนะครับหรือว่าตัว Principal iPROPRMF นะครับอันนี้เนี่ยจะเป็นลักษณะของการลงทุนในหุ้น Property Fund หรือว่า REIT นะครับก็จะมุ่งเน้นในส่วนของการลงทุนที่มีความค่อนข้างมั่นคงนะครับมีกระแสรายได้จากตัวสินทรัพย์ที่ไปลงทุนเนี่ยค่อนข้างชัดเจนนะครับก็ช่วยรองรับความเสี่ยงที่เกิดขึ้นได้นะครับอีกกองหนึ่งเนี่ยจะเป็นกองที่เป็น Quality Growth นะครับกองแรกก่อนนะครับ Principal iPROPRMF นะครับก็ตัวนี้เองเนี่ยก็จะเป็นจุดเด่นของกองก็คือว่าจะมีการโอกาสลงทุนนะครับในอสังหาริมทรัพย์ที่มีคุณภาพดีนะครับแล้วก็มีรายได้ค่าค่าเช่าที่มั่นคงนะครับกองนี้นะครับจะเน้นลงทุนในส่วนของประเทศไทยแล้วก็สิงคโปร์นะครับทั้งสองกองนะทั้งสองประเทศนะครับก็จะมี REIT นะครับสินทรัพย์เนี่ยที่มีความมั่นคงแล้วก็สร้างรายได้สม่ำเสมอนะครับตรงนี้เองเนี่ยก็จะน่าจะช่วยสร้างตัว dividend income หรือว่าการจ่ายปันผลออกมาเนี่ยค่อนข้างดีด้วยนะครับนอกจากนั้นเองนะครับถ้าเรามุ่งเน้นหรือว่า overweight ในส่วนของ sector หรืออุตสาหกรรมที่ค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับการเพิ่มขึ้นของเงินเฟ้อในวันนี้เนี่ยไม่คงไม่น่าเป็นห่วงเพราะว่าการเพิ่มค่าเช่าของบริษัทพวกนั้นนะครับก็จะสามารถปรับเพิ่มได้ด้วยถ้าธุรกิจนั้นยังแข็งแรงอยู่นะครับอันนี้เองก็จะเป็นแนวการจัดพอร์ตการลงทุนของเราว่าจะเลือกในสินทรัพย์หรือว่าเรื่องของเรื่องของ REIT ใน sector ไหนนะครับตอนนี้เองในเรื่องของการตัวลงทุนนะครับผู้จัดการกองทุนของเราบลจ. Principal นะครับก็จะมีการใช้วิธีการวิเคราะห์ทั้งในส่วนของ top down นะครับดูเรื่องของเศรษฐกิจนะครับว่าดีหรือเปล่าแล้วก็ดูเรื่องของ bottom up ด้วยนะครับดูเรื่องของ quality ของหุ้นรายตัวด้วยว่าดีอย่างไรนะครับ ตอนนี้ถ้าเกิดดูเรื่องของตัวปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมานะครับจริงๆแล้วเนี่ยราคา REIT ของไทยเนี่ยก็ยังปรับตัวมาไม่ค่อยเยอะนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วตลาดเนี่ยก็ยังรอเรื่องของการตัว reopening ของไทยครับเพราะว่าถ้าเกิดเราเนี่ยเปิดเปิดรับนักท่องเที่ยวมากขึ้นนะครับ เอ่อ จี ดี พี ของเราเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับแล้วก็เรื่องของตัว utilization rate นะครับหรือว่าอัตราการใช้งาน traffic ในส่วนของ REIT ต่างๆในไทยเนี่ยก็คงปรับตัวขึ้นขึ้นดีด้วยเช่นกันนะครับในช่วงที่มีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับหรือว่าความผันผวนจากเรื่องของเงินเฟ้อนะครับ REIT ไทยแล้วก็สิงคโปร์เนี่ยต้องบอกว่าถือว่าได้รับผลกระทบน้อยมากนะครับเมื่อเทียบกับ REIT ในฝั่งของสหรัฐหรือยุโรปนะครับจริงๆแล้วเหตุผลสำคัญก็คือว่าจริงๆแล้วทั้งไทยแล้วก็สิงคโปร์เนี่ยมีการจ่ายปันผลนะครับของของตัวสินทรัพย์ที่เป็น REIT เนี่ยค่อนข้างดีนะครับถ้าเกิดดูตัว สิบสอง month trailing นะครับ dividend yield นะครับของไทยแล้วก็สิงคโปร์นะครับชาร์ตทางด้านซ้ายล่างนะครับก็จะเห็นว่าอัตราปันผลเนี่ยอยู่มาสัก ห้าเปอร์เซ็นต์สำหรับไทยนะครับแล้วก็ สี่เปอร์เซ็นต์สำหรับสิงคโปร์นะครับอันนี้เองก็ถือว่าจะช่วยเป็นเป็น cushion หรือว่าตัวรองรับความเสี่ยงที่เกิดขึ้นในวันนี้นะครับนอกจากนั้นเองนะครับการเปิดประเทศของไทยและก็สิงคโปร์เนี่ยมันก็จะช่วยสนับสนุนนะครับในเรื่องของ reopening theme นะฮะก็จะช่วยว่าทำให้พวกศูนย์การค้านะครับโรงแรมเนี่ยกลับมามีตัวการใช้งานที่มากขึ้นแน่นอนแหละ earnings ของกำไรของพวกนี้ก็จะมากขึ้นด้วยนะครับหมายความว่าแนวโน้มการจ่ายปันผลในช่วงอนาคตข้างหน้าเนี่ยก็น่าจะกลับไปยืนอยู่ที่เดิมด้วยเช่นกันนะครับถ้าเราดูตรงชาร์ตทางด้านขวามืออันนี้ก็จะเป็นตัวแสดงให้เห็นว่าตัว ดี พี เอส นะครับหรือว่าปันผลต่อเอ่อปันผลต่อหุ้นเนี่ยน่าจะมีทิศทางดีขึ้นนะครับ ในแง่ของ valuation แน่นอนครับเรื่องของประเทศไทยกับสิงคโปร์ที่เป็น REIT นะครับก็ยังถือว่ามี discount อยู่พอสมควรนะครับในประเทศไทยเองเนี่ยก็จะมีตัวเราใช้ตัว พี บี หรือ price per book นะครับ value มาดูว่าตัว valuation ของไทย REIT แล้วก็สิงคโปร์ REIT เนี่ยถูกหรือแพงอย่างไรนะฮะถ้าดูของไทยก่อนปัจจุบันเนี่ยก็เทรดอยู่มาสักลบ หนึ่งจุดสี่ เอส ดี นะครับก็คือต่ำกว่าค่าเฉลี่ยย้อนหลังนะครับสัก ห้า ปี ก็ถือว่าเป็นโอกาสนะครับแล้วก็ถ้าเกิดดูแล้วเนี่ยประเทศไทยเนี่ยกลับมา reopening ได้ดีนักท่องเที่ยวกลับมาเพิ่มขึ้นยังมีโมเมนตัมมีโมเมนตัมอย่างที่ดีขึ้นด้วยนะครับเราก็มองว่าตรงนี้เองเนี่ยก็จะช่วยสนับสนุนให้การลงทุนในส่วนของไทย REIT เนี่ยสร้างโอกาสการตอบแทนได้ค่อนข้างดีเช่นกันใน ข้างหน้านะครับในส่วนของสิงคโปร์ REIT สิงคโปร์ REIT นะครับก็ปัจจุบันเนี่ยเทรดติดลบประมาณสักลบหนึ่ง เอส ดี นะครับก็ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยในช่วงที่ผ่านมา ห้า ปีนะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสเหมือนกันครับแล้วก็ธีม reopening play ของทั้งสองเนี่ยก็น่าจะช่วยผลักดันของราคาหุ้นนะฮะของทั้งกลุ่มได้ดีขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ ถัดมานะครับในเรื่องของการลงทุนนะครับของกองนี้เนี่ยเราก็จะแบ่งเป็นสองส่วนนะครับก็คือของตัวสิงคโปร์แล้วก็ไทยนะครับทางขวามือนะครับจะเห็นได้ว่าน้ำหนักในการลงทุนเนี่ยใกล้ๆกันใกล้ๆกันนะครับสักประมาณ สี่สิบหกถึงสี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ถ้าเกิดดู Top ไฟว์ Holding ทางด้านซ้ายมือเนี่ยก็จะเห็นว่ามีรายชื่อหุ้นที่อาจจะคุ้นตากับทุกท่านบ้างนะครับถ้าดูตัวของ Capita Land ก่อนนะครับกับตัว Ascendas เนี่ยก็จะเป็นหุ้นของทาง REIT ของทางฝั่งสิงคโปร์นะครับ Capita Land เนี่ยถือว่าเป็นตัว REIT ที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียนะครับมีการกระจายการลงทุนไปหลากหลายประเทศนะครับประมาณสัก สี่สิบ ประเทศได้นะครับแล้วก็ สองร้อยหกสิบ เมืองนะครับแล้วก็จะมุ่งเน้นหรือว่า core port ของเขาเนี่ยจะอยู่ที่สิงคโปร์แล้วก็ที่จีนนะครับแล้วก็ตัว Ascendas นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัว REIT ของสิงคโปร์ที่ใหญ่ในสิงคโปร์นะครับแล้วก็ลงทุนในส่วนของ business space นะครับแล้วก็ในแง่ของตัว REIT ต่างๆนะครับอันที่สองเนี่ยย้อนกลับมาตรงกลางนะครับคือ ซี พี เอ็น REIT ซี พี เอ็น Retail Growth นะครับ Leasehold REIT อันนี้เนี่ยทุกท่านคงทราบดีก็คือการลงทุนในส่วนของห้างของทางฝั่งเซ็นทรัลนะครับแล้วก็โรงแรมต่างๆนะครับเราก็คงจะพยายามมุ่งเน้นนะครับ overweight ในส่วนของกลุ่มตัว retail นะครับแล้วก็ตัว hospitality ที่จะได้รับผลประโยชน์ของฝั่งการ reopening theme นะครับ โอเคถ้างั้นเราจะขอข้ามไป ตัวของ อีกกองหนึ่งนะครับกองนี้เนี่ยจะเป็นลักษณะของ quality growth นะครับแล้วก็ลงทุนทั่วโลกนะครับเพื่อมุ่งหวังสร้างผลตอบแทนจากการเติบโตของหุ้นที่แข็งแกร่งนะครับทางด้านของแบรนด์ก็ดีในเรื่องของ quality ก็ดีนะครับกองนี้มีชื่อว่า Principal Global Opportunity Funds นะครับแล้วก็ตัวนี้เป็น SSF นะครับตัวย่อชื่อกองก็คือว่า Principal GOPP นะครับ SSF โอเคกองนี้เองนะครับเราก็จะลงทุนผ่าน Master Fund ของของเราที่ชื่อว่า Morgan Stanley Investment Funds Global Opportunity Fund นะครับแล้วก็จะมุ่งเน้นลงทุนในธุรกิจทั่วโลกนะครับที่มีคุณภาพดี แล้วก็มีศักยภาพในการแข่งขันค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็เกาะกระแสการเปลี่ยนแปลงของโลกได้นะครับแล้วก็จะบริหารโดยผู้เชี่ยวชาญนะครับของตัว Morgan Stanley นะครับแล้วก็จะเน้นลงทุนแบบ bottom up นะครับแล้วก็มี high conviction ค่อนข้างสูงนะครับ โอเคครับในคำว่าตัว quality นะครับ high quality หมายความว่ายังไงครับความหมายก็คือว่ามีปัจจัยพื้นฐานที่แข็งแกร่งนะครับมีธรรมาภิบาลที่ดีนะครับแล้วก็มี growth หรือว่าแนวโน้มการเติบโตค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็สามารถแข่งขันในอุตสาหกรรมได้ค่อนข้างดีนะครับถ้าดูทางขวามือนะครับความแตกต่างคืออะไรก็คือเรื่องของแบรนด์นะครับแบรนด์เนี่ยจะสามารถสร้างอำนาจในการต่อรองในการต่อรองเรื่องของราคาได้นะครับมีแบรนด์มีลูกค้ามี market share ค่อนข้างใหญ่นะครับซึ่งนำมาเรื่องของ cost leadership นะครับหมายความว่ามีต้นทุนในการทำธุรกิจ หรือว่าการผลิตที่ถูกนะครับแล้วก็มี economy of scale ซึ่งหมายความว่าสามารถสร้างกำไรได้ดีกว่าคู่แข่งนะครับนอกจากนั้นเองในส่วนของ network effect นะครับก็คือเรื่องของผู้ใช้ฐานผู้ใช้เรื่องของสาขาที่มีทั่วโลกเนี่ยก็จะช่วยสร้างความสามารถในการแข่งขันเช่นกันนะฮะอันนี้คือสิ่งที่ทาง Morgan Stanley นั้นมองหานะครับแล้วก็จะเอามาสร้างอยู่ใน portfolio ของเขานะครับส่วนส่วนการคัดเลือกหุ้นหรือการจัดพอร์ตนะครับการที่เรียกว่า investment process เนี่ยก็จะมีขั้นตอนที่เรียกว่านะครับ ตามหลักๆตรงนี้นะครับซึ่งเป็น idea generation เข้ามานะครับเรื่องดูเรื่องของ valuation ด้วยสร้างพอร์ตแล้วก็ดูว่าจัดน้ำหนักตาม conviction มากน้อยแค่ไหนนะครับซึ่งหุ้น top สิบ ทางด้านซ้ายมือเนี่ยก็จะเห็นกันก็อาจจะมีคุ้นหน้าคุ้นตากันบ้างอย่างเช่นตัว Amazon นะครับ Adobe นะครับถ้าเกิดดูตัวแรกๆอย่างเช่น ServiceNow เนี่ยจะเป็นพวก Cloud Service นะครับจะเห็นได้ว่าจริงๆแล้ว สิบ ตัวแรกเนี่ยจะมีน้ำหนักประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งซึ่งถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับหมายความว่าเขาเนี่ยมี high conviction นะครับแล้วก็ถ้าเกิดดูจำนวนตัว weight ของเขาแต่ละตัวเนี่ยก็จะมากกว่า benchmark หรือมากกว่า index เหมือนกันหมายความว่าความมั่นใจของการลงทุนของเขาเนี่ยจะสามารถสร้างผลตอบแทนได้ค่อนข้างดีในระยะยาวนะครับส่วนใหญ่เนี่ยลงทุนในฝั่งของ ยู เอส นะครับแล้วก็เน้นในส่วนของกลุ่มหุ้นหุ้นกลุ่ม tech แล้วก็ consumer discretionary นะครับผลตอบแทนในช่วงที่ผ่านมานะครับลดลงตามทิศทางของ tech นะครับเพราะว่าต้องบอกว่า tech ในในกลุ่มในกองนี้ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็อย่างไรก็ดีกองนี้เหมาะสมในจังหวะนี้เพราะว่าถือเป็นโอกาสในการซื้อนะครับแล้วก็ถ้าเกิด time frame ของการลงทุนของกองนี้เนี่ยคือ ห้าถึงสิบ ปีขึ้นไปนะครับเรามองว่าจังหวะที่หุ้นปรับตัวลงอย่างที่กล่าวไปนะครับถือว่าเป็นโอกาสในการซื้อหุ้นที่ดีทั่วโลกที่มี quality แล้วก็ growth ที่ดีครับ
ค่ะขอบคุณคุณอนะมากเลยนะคะ ที่มาแนะนำสองกองด้วยกันนะคะ ได้แก่กอง Principal Global Opportunity นะคะ ก็เป็นกองที่ลงทุนในหุ้นทั่วโลกกระจายในหลาย ๆ sector ค่ะ แล้วก็อีกกองเป็น Principal iPROPRMF ค่ะ ก็คือลงทุนในในในอุตสาหกรรมอสังหาค่ะ ในสินทรัพย์ที่มั่นคง แล้วก็รายได้สม่ำเสมอ นะคะ อ่าเดี๋ยวมีคำถามถามมาจากทางช่องทางซูมนะคะ เกี่ยวกับต้นอ่าตอนนี้ต้นทุนวัตถุดิบทุกอย่างสูงขึ้น เลยอยากรู้ว่าช่วงนี้ควรลงทุนหรือเปล่าคะ หรือควรรอให้ต้นทุนทุกอย่างคงที่ก่อนแล้วควรลงทุนดีคะ
ครับผมว่าจริงๆแล้วการที่ต้นทุนสูงขึ้นจากเรื่องของเงินเฟ้อนะครับมันก็เป็นจังหวะนะครับที่ค่อยๆซื้อค่อยๆซื้อแต่คำนี้ความหมายคือไม่ได้ซื้อทีเดียวนะครับต้องค่อยๆทยอยซื้อนะครับเพราะว่าการที่ซื้อในจังหวะที่คนกลัวนะครับหรือจังหวะที่ตลาดแย่นะครับถือว่าเป็นการสร้างผลสร้างโอกาสในการรับผลตอบแทนที่ดีในอนาคตครับ
อ๋อโอค่ะขอบคุณขอบคุณคุณอนะมากเลยนะคะเดี๋ยวขออีกหนึ่งคำถามแล้วกันค่ะ ค่ะก็ทั้งทั้งกองทั้งสองกองเนี่ยทั้ง Principal Global Opportunity SSF นะคะแล้วก็ Principal iPROPRMF เนี่ยเหมาะกับนักลงทุนประเภทไหนให้คุณอนะช่วยแนะนำให้หน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ อย่างถ้าเป็นกองของ Principal iProp นะครับ จะเหมาะนักลงทุนที่ไม่ต้องการความผันผวนหรือหวือหวามากนะครับ เพราะว่าสินทรัพย์ในเรื่องของ REIT เนี่ยจะค่อนข้างมีความมั่นคงนะครับ แล้วก็มีการจ่าย dividend dividend ออกมาต่อเนื่องนะครับ หรือว่าเงินปันผลนั่นเองนะครับสำหรับตัวกอง Principal Principal GOPP นะครับ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นลักษณะของ growth นะครับ เป็นหุ้นของเน้นของ Tech นะครับ ก็อาจจะมีความผันผวนหน่อยในระยะระยะช่วงนี้นะครับ แต่ระยะยาวเนี่ยก็น่าจะสามารถสร้างผลตอบแทนได้สูงกว่านะครับ ความหมายก็คือว่าถ้ากองแรกเนี่ยก็อาจจะเหมาะกับนักลงทุนประเภทที่รับความเสี่ยงได้ต่ำหน่อยนะครับ กองที่สองที่เป็น Principal GOPP เนี่ยก็อาจจะเหมาะกับนักลงทุนที่มีความต้องเอ่อรับความเสี่ยงได้สูงขึ้นนะครับ
อืมข้อส่วนก็ถ้าถ้าไม่หวังผลตอบแทนที่หวือหวาแต่เน้นออมระยะยาวไว้ใช้ในยามเกษียณได้ก็คือตามกองที่ทางคุณอนะแนะนำได้เลย ได้นะคะ
ครับผม ครับ
ค่ะก็วันนี้ก็ขอบคุณคุณอนามากเลยนะคะขอบคุณมากนะคะที่ให้แนะนำกองทุนเด่นๆนะคะกับของทาง Principal ให้เราค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ